สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเอ่อผมมีข้อมูลเอกสารเยอะแยะมากมายนะครับ ก็มาประชุมที่บริษัทบริษัทหนึ่งนะฮะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริม อาหารเสริมนะฮะ มันเป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งซึ่งนะครับเป็นดีต่อร่างกายมากนะประเทศไทยอาจจะไม่ที่เป็นที่รู้จักนะฮะ แล้วตัวเนี้ย เอ่อมันส่งข้ามประเทศได้ยากมากนะ มันส่งข้ามประเทศได้ยากมาก เพราะอะไรถึงส่งยากมาก แล้วมาดู วิธีผลวิธีการผลิตนะ คือที่เรากินกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรากินเรื่องอะไรนะกินพวก โทษทีผมไม่มีเวลาทักกับเพื่อนๆนะครับ <coughs> ผมครับที่เรากินกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่กินพวกวิตามินซีพวก คิว เท็น อะไรต่างๆแต่แล้วเนี่ยเวลาเรากินพวกวิตามินซี คิว เท็น อะไรต่างๆก็จะมี กินเพื่ออะไรครับเพื่อต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าไอ้ตัวต่อต้านอนุมูลอิสระของคุณที่กดไลค์กันมาครับ <coughs> ตัวต่อต้านอนุมูลอิสระมันมีวิตามินซีวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแต่โมเลกุลมันมันมันใหญ่ นะมันเพราะฉะนั้นมันไม่เล็กพอแล้วตัวต่อต้านอนุมูลอิสระที่มันเล็กกว่าวิตามินซีมันคืออะไรนะฮะเขาก็เลยไปดู ดูนะฮะตัวหนึ่งนะฮะ เอามาผสมเดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดอีกทีมันมันมีแดนแดนจะเรียกว่าแดนไม่ถูกประเทศหนึ่งนะ เอ่อที่เมืองที่เยอรมันเนี่ยที่เมืองอะไรบาเดนบาเดนนะที่เมืองบาเดนบาเดนเป็นเป็นเมืองที่คนอายุเยอะมากอายุยืนนะฮะอีกเมืองหนึ่งคือประเทศเอกวาดอร์เอกวาดอร์นะเป็นเมืองที่ <coughs> เมืองที่ชื่อว่าบิลูคาบังบิลูคาบังบาบิลูคาบังบานะฮะแล้วก็มีเป็นเมืองที่มีคนอายุเยอะมากแล้วก็มีนะเมืองปากีสถานนะสืบค้นขึ้นมาว่านะครับ ปากีสถานเมืองฮุนซาฮุนซาเนี่ยนะเป็นเมืองที่ <coughs> มีคนอายุยืนมากแล้วเขาเขาบอกว่าเขามันมาจากไหนมันมาจากการกินน้ำน้ำเนี่ยมันพิเศษอย่างไหนนะฮะคนนี้ศาสตราจารย์คนนี้เป็นคนเป็นคนหามาแล้วก็มามาร่วมมือกับคนญี่ปุ่นนะฮะ <coughs> ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ที่ชื่อว่าศาสตราจารย์แพทริก ฟูนากะฟูนากังนะท่านเป็นคนคิดค้นนะเพื่อนเรื่องเจการของเขา missile เนี่ย missile ที่ยิงขีปนาวุธข้ามสงครามกันเนี่ยเขาเนี่ยคิดค้นตอนอายุสิบอายุสิบสองนะเพื่อนๆอายุสิบสองนะคิดขีปนาวุธบินข้ามประเทศมาเนี่ยมันสามารถ <coughs> สร้างระบบเนี่ยยิงขีปนาวุธที่มันมันจะบินเข้ามาสมมติว่ายิงเข้ามาในในอะไรดี ในในที่ที่อันตรายในที่สำคัญของทำเนียบขาวอะไรเงี้ยยิงเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาสร้างขีปนาวุธเนี่ยยิงมาดักไว้เลยดักไม่ให้มันมันมาดงลงที่ทำเนียบขาวตัวเนี้ยคนที่คิดคือศาสตราจารย์ฟูนากังกาเนี่ยคนเนี้ย <coughs> นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยท่านเนี่ย ก็มาเจอว่าเมืองเมืองคนอายุเยอะเนี่ยคนอายุยืนเนี่ยมันมีอยู่ สามสี่ เมืองเนี่ยนะฮะแล้วไปค้นพบมาว่าในนั้นในเมืองนั้นเขากินอะไรกันอยู่มันก็เลยมีน้ำนะฮะ น้ำพิเศษ เขาก็เลยได้ดูไปเอาน้ำเนี่ยมามาวิเคราะห์วิจัยมานะมันชื่อสารที่ชื่อว่าอะไรเนี่ย ไมไมโคร คือลัสตา <coughs> ไมโครคลัสตาเนี่ยตัวนี้มันอยู่ในอยู่ในอยู่ในน้ำนะฮะแต่ไอ้น้ำเนี่ยนะฮะมัน มันมันมีสารตัวนี้ออกมาเอาเอามาเนี่ยมันยากมากนะครับแล้วเวลาค้นพบย้ายกันมาเนี่ยมันมันลำบากนะเป็นน้ำเป็นหนักมากเราก็เลยมานั่งคิดค้นว่าเราคิดออกมาเป็นสารตัวเล็กๆออกมาเนี่ยนะฮะขอบคุณที่ให้มา <coughs> ตัวเล็กๆออกมาเนี่ยเพื่อจะยกย้ายย้ายสถานที่เพื่อที่ไป นะแล้วมันหนึ่งอยู่ในนั้นมันอยู่ในพวกอะไรครับพวกปะการังนะ ปะการังก็จะผลิตพวกไมโครคลัสตาขึ้นมาได้เหมือนกันแต่ว่ามันผลิตขึ้นมาน้อยจะผลิตยังไงที่ให้เพิ่มขึ้นมาแบบสอง สองหมื่นเท่าสามหมื่นเท่าเขาก็เลยไปคิดค้นมา <coughs> ซึ่งดีต่อร่างกายนะแล้วก็เขามาบอกว่าในในร่างกายเราเนี่ยมันจะมีไมโครคอนไมโตรคอนเดรียไม่รู้จักนะ ไมโตคอนเดรียนี่หมายถึงอะไร ไมโตคอนเดรียเนี่ยคือเพื่อนๆรู้จักไหมในร่างกายเราในเซลล์เราจะมี ในร่างกายเราจะมีเซลล์ในเซลล์เราจะมีชื่อไมโตคอนเดรียไมโตคอนเดรียเนี่ยนะฮะ มันจะเหมือนกับโรงงานผลิตไฟฟ้าโรงโรงงานผลิตร่างกายโรงงานผลิตพลังงานนะฮะ <coughs> แล้วเวลาผลิตพลังงานออกมาเนี่ยมันจะมีกาก ของเสียเหนือร่างกายเราก็แล้วแต่เวลาเราจะผลิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโรงงานจะผลิตอะไรก็แล้วแต่จะมีกากของเสียออกมานะร่างกายเรากินอาหารมาก็ยังมีมีอึออกมานะมีของเสียออกมาเพราะฉะนั้นเวลาร่างกายเราในในเซลล์ของเราเนี่ยมันจะมีตัวที่ผลิตพลังงานแล้วจะมีเซลล์ที่เสียออกมา <coughs> และเซลล์ที่เสียเนี่ย มันมันจะต้องกับกำจัดกำจัดทิ้งแต่เซลล์ที่เสียเนี่ยเรากำจัดทิ้งไม่ออก <coughs> นะดังนั้นเนี่ยเซลล์ที่เสียกำจัดทิ้งไม่ออกทำไงฮะ ก็เลยต้องมีตัวตัวที่กำจัดทิ้งเพื่อที่จะให้เซลล์เนี่ยแข็งแรงมันก็คือมันคือตัวนี้ผมกำลังเนี่ยยังยังไม่ได้เล่าเนี่ยยังถึงเวลาถ้าผมจะเล่าให้อีกทีในใน ในวันที่จะมีเวลานะวันนี้ผมมีเวลาสั้นๆนะฮะก็เลยแล้วเพราะในร่างกายเราเนี่ยเพราะฉะนั้นนะฮะเราต้องทำไงครับ ตัวเนี้ยมันก็เลยมีตัวนี้ขึ้นมาครับมันเป็นตัวนะฮะ เอ่ออ่ะในในในขยะเนี่ยในขยะในเซลล์ของเราเนี่ยนะในเซลล์เรามีพลังงานพลังผลิตพลังงานแล้วจะมีของเสีย ตรงของเสียเนี่ยเขาชื่อว่าไฮดรอกซี เอ่อ radical โอ้โหยากมาก <coughs> hydroxy radical เนี่ย แล้ว hydroxy radical มันมันตั้งชื่อว่าเป็น โอ เอช นะฮะ โอ เอช ก็คือ hydroxy radical เนี่ย เดี๋ยวผมให้เพื่อนดู โอ เอช นี่คือ hydroxy hydroxy radical โอ เอช นะฮะ ไอตัว โอ เอช เนี่ยนะฮะมันจะเอามันออกมาได้ไงนะนี่คือของเสียในร่างกายเราแล้วเราก็เลยเอาตัว H เนี่ย H ก็คือไฮโดรเจนเนี่ยมาผสมกันก็กลายเป็น กลายเป็น เอช ทู โอ <coughs> เป็น เอช ทู โอ ก็เป็นน้ำขึ้นมาได้เพราะฉะนั้น hydroxy radical บวก H H ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรเพื่อนๆฟังให้ดีมันคือไฮโดรเจนเพื่อนรู้ไหมว่าไฮโดรเจนเนี่ยคือตัวที่มันเบาบางเบาที่สุดในในพวกสารต่างๆมันจะระเหยง่ายเพราะฉะนั้นเวลาเราเราจุเข้าไปใน แพ็กเกจที่เป็นเป็นอะไรอ่ะ เป็นเงินหรือเป็นอะไรก็ได้มันก็จะระเหยออกมาหมดเลย <coughs> แต่เขาก็เลยมาคิดนั่งคิดใหม่ว่าไอ้ตัว โทษที ตัวไฮโดรเจนเนี่ยนะฮะเราจะผลิตได้ยังไงแล้วสามารถผสมให้เพราะเราจะได้พูดใหม่นะ ไอ โอ เอช คือ radic อะไรนะ hydroxy radical นี่คือตัวขยะที่เกิดขึ้นในในเซลล์ของเรานะฮะเราจะเอามันออกมาก็คือเอาไฮโดรเจนมาผสมกันไอตัวไฮโดรเจนเนี่ย <coughs> ผมย้ายมาใกล้ๆกันเพื่อไม่ได้เห็นกันเนาะ ใกล้ๆเลยนะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยยังไม่ได้กินเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดให้มันกินดูให้ให้ให้เห็นเลยนะไอตัวนี้มันเจ๋งคือคือขับพวกอนุมูลอิสระเพื่อ มันมันต่างกับพวกวิตามินมันต่างต่างกับพวกเอ่ออะไรนะ คิว สิบ เพราะว่าพวกวิตามินซีพวกอะไรมันเป็นโมเลกุลที่ใหญ่แต่ตัวนี้เป็นโมเลกุลที่เล็กมันก็เลยไปช่วยเอาขับ ขับระระดับเซลล์มาได้โอ้นี่นะเปิดมาดูเป็นเงี้ย มีอยู่สิบซองนะฮะมันออกมาคิดออกมาเป็นอย่างเงี้ยได้เมื่อก่อนแต่ก่อนต้องขนเป็นน้ำยักษ์น้ำใหญ่ๆ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์นะครับ มาผสมในนี้ นี่นี่กำลังจะกินครั้งแรกนะเพิ่งประชุมกันแล้วเนี่ย ผมก็เลยรู้จักไอ้เรื่องเรื่องไอ้ไฮโดรเจนอะไรต่างๆน้ำไฮโดรเจนมานานแล้วนะฮะแต่ว่า ไอ้น้ำพวกเนี้ยมันถ้าไว้ในในในการขนน่ะมันขนยากแล้วเวลาไว้ในอะไรฮะ ใน โลหะน้ำโลหะก็หนักมากไม่พอแล้วโลหะเนี่ยฝาเป็นพลาสติกฝาเป็นพลาสติกปุ๊บเมื่อไหร่จะเกิดอะไรขึ้นมันจะระเหยออกมานะฮะมันก็จะอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้น วิธีก็คือการใส่เป็นผงนี้นี่นี่คือศาสตราจารย์เป็นคนคิดออกมานะศาสตราจารย์ที่ว่าเอ่อแพทริก ฟูลานังกัง ฟูลานังกังนะคนไทยคนนี้นะครับซึ่งเป็นคนที่คิดตัวจับขีปนาวุธนะครับแล้วก็มาผสมกับร่วมร่วมกับบริษัทญี่ปุ่นนะเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ในกำลังนี่นะประชุมกันนี่บริษัทเขาอยู่เป็นงี้ นี่เขาประชุมกันอยู่นะฮะ <coughs> ผมมามา มาประชุมกันผมก็เลยมาคุยว่าเฮ้ยตัวนี้จะมาใช้ในประเทศไทยจะดีขนาดไหนนะ นะฮะกลับมาคุยต่อ <coughs> ผมครับ เนี่ยแล้วตัวนี้พอถึงเวลาถ้าเป็นไฮโดรเจนถ้าเป็นในซองผสมอยู่ในน้ำแล้วอยู่ในโลหะอยู่แล้วมันก็จะระเหยดังนั้นเนี่ยแล้วขนยากมันหนักด้วยก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ขึ้นมาเพื่อนๆเจ๋งไหมนะออกมาเป็นอย่างเงี้ย นี่คือตัวผสมนะฮะ เป็น ตัวเอาอนุมูลอิสระออกมาจากร่างกายเราไม่ได้เอาเอาช้อนมาคนนะซีมาถึงเดี๋ยวไปเอาช้อน ซึ่งあのスプーンありますかเดี๋ยวก่อนสปูนสปูนโอ้นี่ไงมันเป็นมันเป็น มันเป็นทางซองอย่างนี้แล้วมันเป็น มันเป็นอย่างเงี้ยผสมมาอ่ะスプーンなくてもいいですか
はい。
スプーンなくてもいけるそのままほっとく
スプーンなくても。あ、えっと、まあ、どちらでも。だで、あの、下に沈殿すると、残った部分がやっぱ口の中、体の中入っていかないので、まあ、軽く混ぜていただいて、
こうなんかはい。じゃあスプーンください。
あ、そうですね。わかりました。
はい。
スプーン
ちょっとね、急がなくていいですよ。大丈夫です。
あ、
はい。急がなくていいですよ。ね、 <laughs> ไม่ไม่มีช้อนไม่มีช้อนเขาก็มาเล่า <coughs> เล่าให้ฟังฮะ <coughs> เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยผมดูเลยมันขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่คือตัวที่ขับมันมันเจ๋งกับพวกมันมีโมเลกุลที่มันใหญ่กับพวกวิตามินพวก คิว สิบ อะไรต่างๆนะยังไม่มีในประเทศไทยนะพวกเนี้ยแล้วการลำเลียงก็ต้องสำคัญเพราะนั้นเวลาต้องการกินเนี่ยก็ให้ผสมอันนี้แล้วไม่พอเรามีผลวิจัยอย่างนี้ครับผมยังไม่มีเวลากินยังยังต้องรอชงแป๊บหนึ่งผมจะเล่าตรงนี้ให้เพื่อนดู <coughs> มันจะมีตัวเนี่ยมีความสามารถประมาณ นะ ห้าห้าหมื่นเท่าอะไรนะ ห้าหมื่นเท่านะฮะมีเขาก็เรียกว่าอะไรเนี่ย โอ้ไปเรียนมานี่มันยากพอสมควรเนี่ยแต่ผมมาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วมันสนุกมากเลยเพราะความรู้ที่ผมรู้มากกว่าคนอื่นเนี่ยมันสนุกกว่าคนอื่นห้าหมื่นเท่าเท่ากับ หกหมื่นสองพันหกร้อยไมโครกรัมโอ้โห มันมันมีพลัง <coughs> สูงมากนะคือขับสามารถขับไอ้พวกตัวอนุมูลอิสระออกมาได้แล้วแล้วแล้วเขาทดลองยังไงนี่นี่ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกันฝากแชร์นะเขาทดลองยังไงเพื่อนๆถ้าเรื่องราวพวกนี้เดี๋ยวมาเล่าอีกทีกันแล้วกันนะฮะถ้าถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์แล้วก็ติดตามในเพจของผมเดี๋ยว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 ไลฟ์หมดก่อนนะ <coughs> เพจของผมนะ เข้ามาใน ในไลน์ของผมเนี่ยผมจะเล่าต่อนะในไลน์ของผมไลน์ผมชื่ออะไรไลน์ของผมชื่อว่า FujiFujisaki นะ at sign at sign นะครับ F U J I แล้วก็ F U J I อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ S A K I อ่านว่า at FujiFujisaki เดี๋ยวจะมีไลฟ์แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจตัวนี้นะแล้วมันถูกเท่ากับ ธรรมดาถ้าขนนะ <coughs> ถ้าซองหนึ่งอะถ้าเป็นของของสมัยก่อนนะ เมื่อสิบปีก่อนเนี่ยขายเป็นแบบโอ้โหเป็นหมื่นเยนนะเพื่อนแพงมากเดี๋ยวนี้ นิดเดียวเท่ากับกินกาแฟ มันเจ๋งขนาดนี้ ผลวิจัยจากวิทยาศาสตร์นะจากวิทยาศาสตร์แต่ราคาเท่ากับกาแฟ เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆสนใจนะฮะ <coughs> วันนี้ไม่ขายวันนี้ไม่ขายผมให้เพื่อนๆรู้จักก่อนวันนี้ประชุมกันผมตามหาของเจ๋งขนาดนี้มานานแล้วล่ะ <coughs> มาดูให้ดูเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยเอาโตมาโต้ก็คือมะเขือเนี่ยมาทดลองจริงเอามะเขือมาใส่ถุงใส่น้ำก่อนนะมะเขือใส่ถุงใส่น้ำ นะฮะใส่ถุงใส่น้ำเสร็จแล้วนะฮะเอามาผมจะชี้ให้เพื่อนๆ ตรงนี้ นี่ก็คือโตมาโต้ใส่ถุงใส่น้ำนะฮะเป็นอย่างนี้แล้วตรงนี้ก็คือตัวเอ่อ ตัวเขาเรียกอะไรที่มันมีตัว <coughs> ตัวไฮเอ่อไฮโดรเจนนะฮะไฮโดรเจนที่อยู่ข้างๆรู้ไหมครับว่าน้ำไฮโดรเจนมันก็จะซึมเข้าไปในถุงพลาสติกซึ่งมีน้ำกับโตมาโต้อยู่มันซึมเข้าไปได้หรือเปล่ามันมีเครื่องวัดครับนี่ผมอธิบายพอเข้าใจเนาะ พอซึมเข้าไปเนี่ยปล่อยปล่อยประมาณนี่หนึ่ง เห็นไหมฮะ หนึ่งจุดสามหกใช่ไหมฮะหนึ่งจุดสามหกเนี่ยนะฮะก็คือหนึ่งโมงบ่ายโมงสามสิบหกนาทีปล่อยไปหนึ่งชั่วโมงครับเราเอาขึ้นมา ปล่อยไปชั่วโมงเอาขึ้นมานะฮะดูที่ครับว่ามันซึมเข้าไปในในในโมเลกุลโตมาโต้ก็คือมะเขือเทศได้มันซึมไม่นั่นหมายถึงอะไรมันซึมเข้าไปในร่างกายเราได้จริงๆนะมันจะมีพลังงานแล้วแล้วน้ำธรรมดาพวกนี้นะฮะถ้าขนลำเลียงไปเนี่ยมันมีข้อดีไงมันทำให้ร่างกายเราเนี่ยฮะ กระปรี้กระเปร่าก็คือเราขับตัวอนุมูลอิสระของร่างกายเราคือมีพลังงานน้อยพลังงานที่เผาผลาญหรืออะไรเอ่ย มี ไอตัว เดี๋ยวนะ มีตัวภูมิต้านทานมีความแข็งแรงมี อะไรสวยผิวดีแก่ช้าแก่ยากมี ภูมิต้านทานต่างๆมากมายตรงนี้ <coughs> นะซองซองซองหนึ่งเล็กๆเนี่ยนะถูกกว่าราคาประมาณราคากาแฟโอ้โหแต่ผ่านการวิจัยระดับระดับโลกมาแล้วนะแล้วจะบอกครับว่ามันคือ เอ่อเนี่ยมันจะมีตัว ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนฟังอีกทีก็แล้วกันฝากแชร์นะครับ <coughs> นะฮะก็เนี่ยผมยังไม่ได้กินเลยเนี่ยต้องรีบกินนะมันซึมเข้าไปในร่างกายแล้วไปเอาอนุมูลอิสระที่ที่มันต่างจากพวกวิตามินซีต่างจากพวกเอ่อ คิว เท็น อะไรต่างๆมันไม่มีอย่างเงี้ยในประเทศไทยผมยังไม่เคยเจอเลยนะฮะ กินแล้วเป็นไง ไม่มีรสชาตินะพูดตรงไม่มีรสชาติแต่มันบอกว่าดีจะกระปี้กระเป๋านอนแข็งแรงเออผมจะ ไม่รู้ไม่รู้รสชาติเลย อ่ะแล้วแล้วเนี่ยนะนี่นี่มีผลวิจัยเขียนมาต่อนะครับ เขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ย พวก เส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดเนี่ยมันจะมี โมเลกุลของน้ำธรรมดาโมเลกุลของน้ำเนี่ยมันจะบวมใช่ไหม <coughs> มันจะบวมแต่นี่โมเลกุลของน้ำมันจะมันจะมันจะแบน นะนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงอะไรนะฮะเมื่อกินไอ้ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ ไฮโดรเจนพิเศษตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย โมเอ่อมันจะถูกเหมือนเป็นแม่เหล็กนะฮะมันจะผลักดันไม่ให้โมเลกุลมันจับกัน คือในเลือดเราถ้ามีโมเลกุลที่จับกันเนี่ยมันก็จะเหนียวมันจะข้นไงนะฮะมันก็จะไหลยากมันก็มีปัญหาแต่ถ้ามันแยกออกจากกันเนี่ยจะดีจะดีมากเลยนะฮะซึ่งซึ่งเป็น น้ำธรรมดาแบบนี้แต่ถึงเวลาต้องต้องต้องการกินแล้วค่อยผสมนะถ้าเราผสมไว้ แพ็คกันไว้สมัยก่อนนะต้องเป็นแพ็คเอาไว้แล้วก็ ลำเลียงไปแต่ระหว่างแพ็คเนี่ยมันระเหยออกมาเพราะไฮโดรเจนมันเป็นตัวโมเลกุลที่เล็ก เล็กมากเล็กที่สุดนะครับแต่ว่าทำไมต้องเราต้องใช้ไฮโดรเจนตัวนั้นก็คือ ก็คือมันจะมาจับตัวไอ้ เอช โอ ไง โอ เอช เนี่ยนะฮะตัวจับที่ โอ เอช ซึ่ง โอ เอช เนี่ยเป็นตัวที่ เอ่อไฮดรอกซีนะฮะไฮดรอกซีเอ่อ radical ตัว H เนี่ยเมื่อมาผสมกันก็กลายเป็น เอช ทู โอ นะฮะก็กลายเป็นน้ำขึ้นมา แล้วขับขับออกมาเป็นของเสียนะ โอ เอช คือไฮดรอกซี radical ซึ่งตัวเป็นตัวที่ไม่ดีในร่างกายเราแต่ตัว H นี่คือตัว นะฮะที่เราสร้างขึ้นมาผลิตขึ้นมาแล้วมีพลังงานมีเขาเรียกพลังงาน เขาเรียกว่าตัวเนี่ย มีมากกว่าในน้ำที่เขาผลิตเอ่อที่เขาไปเจอมาในปากีสถานหรือในเยอรมันหรือใน เอกวาดอร์ต่างๆเนี่ยมากกว่าตั้ง ห้าหมื่น เท่านะฮะแล้ว นั่นแหละตัวนี้เขาคิดมาได้ไงนะเป็นศาสตราจารย์ที่ สุดยอดความอัจฉริยะเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆก็ฝากแชร์เดี๋ยวถึงเวลาผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีครับมันยังไม่มีอ่ะมันหายากมากนะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าแล้วก็ถ้าใครสนใจเข้ามาแล้วถึงตอนนั้นผมจะมาไลฟ์สดขาย สนใจตัวนี้ครับราคาแบบโอ้โหถูกมากแต่ก่อนขายเป็นหมื่นๆเลยนะวันนี้ผมเข้ามาประชุมกับบริษัทนี้ได้มาเจอได้เนี่ยเจ๋งมากเลยนะครับแล้วจะมาคุยอีกทีครับว่าว่าเป็นไงถ้าสนใจนะเข้ามาทักใน ใน ไลน์ ของผมนะครับเออเป็นเพื่อนของผมแล้วผมจะถึงเวลาจะไลฟ์จะมีการมาทักอีกทีนะครับเอ่อ ไลน์ที่ชื่อว่าอีกทีนะครับ ไลน์ที่ชื่อว่า at fuji fuji saki at fuji fujisaki นะครับแล้วเพื่อนๆจะได้ข้อมูลเจ๋งๆแบบนี้นะฮะร่างกายเรา นะฮะมีมีค่ามหาศาลแต่ทำไมเราเราจะเอาไปซื้อรถไปซื้อนาฬิกาแต่ใช้กินกับกาแฟแล้วถ้าเรากินกาแฟนะมากินพวกนี้จะดีกว่าเยอะเลยนะครับนี่ผมไปค้นค้นหามาวันนี้ได้เจอนะฮะโอ้โหโคตรโชคดีเลยโอเคฝากแชร์ด้วยครับแล้วเจอกันนะเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะแบบนี้เลยเบามากผลอันเนี้ยส่งไปเมืองไทยได้สบายแต่ก่อนนี่โหมันหนักเป็นกิโลอ่ะส่งไม่ไหวนะฮะแล้วก็แพงด้วยเนี่ยราคาอยู่อยู่เท่าไหร่ไหมไม่กี่ร้อยถูกไหมฮะถูกมากดีกว่ากาแฟดีกว่าพวกอาหารอะไรดีกว่าพวกน้ำอะไรเนี่ยอะไรไข่มุกอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะดีกว่าเยอะเลยเบาหยองเลยนะโอเคแล้วมาเจอกันครับบ๊ายบายฝากฝากแชร์ด้วยครับเออลืมไปเพจของเราเนี่ยตอนนี้มีเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันนะฮะอีก สามสี่ วันเนี่ยเราจะเพจเราจะมีคนติดตามเป็นล้านแล้วขอบคุณมากเพื่อนที่ติดตามและฝากขอบคุณที่แชร์ครับอีกสามวันอีกสี่วันจะมีคนติดตามเป็นล้านแล้วเกินล้านแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ